เราค่อยๆปล่อยดินให้มันลง มันก็จะค่อยโต ค่อยๆโต เขี่ยดินเขี่ยดินเขี่ยดินพอมันโตพ้นตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราพูนดินได้ แต่ตรงนี้อย่าพูนดินเพราะว่าเวลามันดันมันดันไม่ออก
อืม
แต่ข้างบนเนี่ยถ้ามันพูนขึ้นไปเงี้ยมันดันมันดันออก
อืม
เพราะฉะนั้นหัวมันจะใหญ่
อืม ใช้เวลาห้าหกเดือนใช่ไหมครับ
ห้าเดือน
ห้าเดือนเนาะ
ห้าเดือนครึ่งหกเดือนสี่เดือนครึ่งก็เก็บได้แล้ว
อาจารย์เอาพันธุ์จากที่ไหนอะ
อาจารย์ซื้อมาแจกคราวที่แล้วนี้หมดไป
ต้นพันธุ์
หมดไปร่วมหมื่น
อืมเขาขายยังไงครับไอ้พันธุ์เนี่ย
ไปเปิดดูได้ ใช้คำว่าเผือกหอมเผือกหอมเนี่ย
อือฮึ
สวนดีใบมัน
อือฮึ
ตรงนี้มันจะมีจุดสีม่วง
อือฮึ
อะ
สะดือมันใช่ไหม
สะดือมันละ
สะดือตรงใบใช่ไหม
เออเออสะดือใบมัน
อ่าฮะ อ๋อจุดสีม่วงนั่นคือเผือกหอมอือฮึ
เผือกหอม มันจะมีเผือกจีนนะมันไม่หอมหรอก
อืม
นะ
ครับ
ข้อดีของปลูกปลูกเผือกคือพอลงแล้วเนี่ย มันไม่รู้จักหมด
คือยังไงครับ
ไหลมันไปเรื่อย
อ๋อมีไหล อืม มันจะไปแย่งกล้วยต่อไหมอะอาหารเนี่ย
คือรากพืชอ่ะชอบพวกเราชอบบอกว่ามันไปแย่งกันมันไม่แย่งกันหรอก
อืม อืม
ยกเว้นว่าโอเค มันมันมันบังแสงหรือมันอะไรเนี่ยนะแล้วมันทำให้
อืม
ไอ้ตัวข้างล่างมัน
อ๋อใช่แต่กล้วยเนี่ย ยังไงต้องบังบังเผือกแน่นอน
นิดหน่อย
นะฮะอืม
เราอย่างนี้ สมมติว่าเราปลูกอย่างนี้ เราปลูกเผือกตัวนี้ก็ได้ เป็นแถว
ครับ
จบ เนี่ยสองแถว
ครับ
สามแถวก็ได้เพราะกว่ากล้วยมันจะโต กล้วยพอจะเข้าห้าเดือนหกเดือนเนี่ยเผือกก็เก็บแล้ว
อืมแต่ได้รอบเดียวใช่ไหมเพราะว่ากล้วยโตแล้วเนี่ยใบประคมไปหมดแล้ว
โอ้โห
หรือยังไง
เก็บได้ตลอดเพราะว่า
เผือก
กล้วยหอมนี่ใบไม่ใช่ว่ามันบางแล้วเผือกเนี่ยยิ่งลำไรเนี่ย
อืม
ถ้าแดดสักหกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มันชอบ
อ๋อครับครับ
แล้วปุ๋ยถึงเนี่ยชอบ แล้วใบกล้วยพอตัดลงมา ชอบ
อืม
มันชอบพวกนี้มันชอบอินทรีย์วัตถุเยอะ
ครับ
แล้วเผือกเนี่ยมันเป็นเผือกที่มันมันมันเป็น มันเป็น มันเป็นพืชป่าที่มันอยู่ที่ลุ่ม
ครับ
นะมันอยู่ที่ตาม ซอกน้ำไหลหรืออะไรเงี้ยเราต้องคิดเงี้ย
ครับ
มันชอบความชื้นสัมผัสสูง
อืม เดี๋ยวไปลองดูด้วยครับ
อืม อย่าอย่า อย่ากินอย่างเดียวถ้ากินอย่างเดียว เวลามีปัญหามา
ครับ
เราก็มีมีที่กิน
อือฮึ
อ้าวจะถามอะไรอีก
ก็ ประมาณนี้แหละครับ เพราะว่า ยังไง กลับไปก็คงนึกได้แล้วจดบันทึกตามที่อาจารย์นะแล้วก็ค่อยมาถามกันอีกมาคุยกันอีก
จดบันทึกเออ นะ อย่าลืมอย่างที่อาจารย์สอนก็คือ
ครับ
ต้องลงให้เสร็จก่อน
อืม
อย่างเงี้ยไม่เอา
อืม
พร้อมแค่ไหนลงแค่นั้นพร้อมแค่ไหนลงแค่นั้นพร้อมแค่ไหนลงแค่นั้น
ครับ
นะแล้วเวลาลงพร้อมแค่นี้ลงพืชเสริมพร้อมแค่นี้ลงพืชเสริมพร้อมแค่นี้ลงพืชเสริมให้มันจบ
ครับ ก็ทั้งแปลงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราคุมดินตั้งไว้ก่อน ก็ดีใช่ไหมครับเพราะเราเราคุมดินไว้ก่อนแต่ถึงเราไม่พร้อมแต่ยังไงก็ให้
ใช่ ไปไปที่ไหนเนี่ยนะ
ผมดินไว้ก่อน
ต้องเอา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 ผมใช้คำว่าสันดานคนคนจีนโบราณอะมาใช้
อืม ครับ
อะไรที่เป็นประโยชน์กับเรากูขอเขาหมดยกมือไหว้แบบอาจารย์อาจารย์อาคมอะ
อืม อืม
นะอาจารย์อาคมเป็นแบบอย่างที่ดีมากเรื่องนี้ไปไหนเนี่ยนะแกไม่อาย ป้าครับ ไอเดีย เอาไปไหนทิ้งเป็นขยะ ขอเขา เดี๋ยวผมมาขนเองครับป้าเก็บให้ผมหน่อยได้ไหม
พวกเปลือกผลไม้อะไร ได้หมดใช่ไหมครับ เพราะมันมันพวกนี้มันจะเน่า อะไรเนี่ย
อย่าไปสนใจถ้าลดด้วยสูตรสอง
อืม อืม สูตรสองนี้ต้องลดทุกๆเจ็ดวันใช่ไหม
ลดบ่อยๆยิ่งดี
อ่ายิ่งลดบ่อยยิ่งดี
ไม่มั่นใจอะไรโทรมาไอ้ไอ้อันนี้มาถามอีกทีถ้าเรื่องด่วนโทรมาถามเลย
ครับ ครับ ผมใช้สูตรสอง คือผมไม่ได้อัตราส่วนนะนะผมไม่รู้อัตราส่วนคือเท่าไหร่นะหนึ่งต่อสองร้อยอะไรหรือเปล่าแต่ว่า
หนึ่งต่อยี่สิบ
หนึ่งต่อยี่สิบแต่ผมก็แต่ผมอัดเข้าทาง ทางหน้าหน้าปั๊มอ่ะ
เออเออไม่เป็นไร
ผมทางสองร้อยลิตรอ่าไอ้เจ๊กเข้าไปอย่างเดียวผสมเท่าไหร่ผมไม่สนใจ
อินเจคเข้าไปเออ เออ
ส่งไปก่อน
ส่งไปก่อน
นะแต่ส่งบ่อยๆไปเรื่อยๆนะแต่ผมคิดว่าอัตราการไหลของน้ำกับที่เอ็นเจ็ตเข้าไป
วิธีวิธีเช็คว่าดินดีไม่ดีพอหบเสร็จปุ๊บนี่อินเจคไปสักพักหนึ่งเอาดินขึ้นมาดมดู มันต้องหอมดิน
ครับ ครับ
ไม่ใช่เหม็นเน่า
อือฮึ
แบบดินโคลน
ครับ
นะแล้วเวลาลดน้ำลดแค่
อืม
ดินอุ้มน้ำได้อย่าลดจนน้ำไหล
ครับ
นะไม่ต้องลดทีหนึ่งครึ่งชั่วโมง
อืม อืม
ห้านาทีก็นี่แล้วยิ่งลดนานก็ยิ่งเปลืองพลังงาน
อืม ครับ
เข้าใจนะแล้วตอนนี้อะไรอย่างสมมติว่าโอเคกล้วยเราต้องรอเผือกลงได้ก่อนรีบลง
ครับ อาจารย์ครับสูตรสอง สูตรสองเนี่ยที่เราต้องปั๊มอยู่ตลอดเวลาเนี่ยถ้าใช้ไม่หมดก็ให้ปั๊มไปเรื่อยๆหรือว่า
อย่าเกินสองเดือน
อ่า คือปั๊มไม่เกินสองเดือนนะครับ
เออเออคือรีบๆใช้ไปเถอะ มันไม่กี่ตังค์ แล้วอย่ามองวัชพืชก็คือพวกหญ้าพวกอะไรเป็นเป็นภาระ
อ่า
นะ พวกนี้มันเป็นตัวเบิกดิน
ครับ สรุปสูตรหนึ่งนี้อย่าให้เกินหกเดือนสูตรสองเนี่ย
เออสูตรหนึ่งนี่ใช้ครั้งแรกพอ
อ่าปั๊ม
แล้วต่อไปก็คือเสร็จสูตรสองสูตรสามสูตรสี่
อ๋อสูตรหนึ่งใช้ครั้งแรกเตรียมดิน
เออ เออ
ต่อไปปลูกพืชแล้วเอาสูตรสามเข้ามาใช้เลย
เออสูตรสองสูตรสามสูตรสี่
นะฮะ แล้วจำเป็น เจ็ดเจ็ดข้างหลังจำเป็นด้วยเหรอครับ
อะไรนะ
ช่วงเราปลูกพืชครั้งแรกๆช่วงแรกๆคือยี่ห้าเจ็ดเจ็ดที่อาจารย์แนะนำครับ
จำเป็น
สูตรเข้าสูตรสาม
จำเป็น
อือฮึ
คือเราไม่รู้ว่าในดินอ่ะมันมีอะไรมั่ง
อ๋อ
เราก็ใส่ไปเผื่อขาด
อืมอืมอืม <coughs> เกลือใส่โพแทสเซียมฟอสฟอรัสเข้าไปด้วย
อืม
อืมส่วนสูตรสี่นี่คือว่าเรากรณีที่ว่าสูตรหนึ่งไอ้สูตรสองเราช้า ใช่ไหมมันต้องมันต้องปั๊มเจ็ดวันใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
สูตรสี่เราอยากไวๆ คือ ผสมปุ๊บฉีดกันเลยภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
ผสมลงไปแล้วก็ใส่ลงไปใน สูตรสองอะ
อ่าฮะ
แล้วก็อินเจคลงไปเลย
อ๋อ
ตอนนี้ถ้าเราอยากให้ พวก toxin เอ่ยพวกเอ่อ ไอ เอนไซม์เอ่ย
ครับ
นะฮะ ขึ้นมาอยู่ข้างบนเพื่อช่วยคุมโรคคุมแมลงเนี่ยเราก็ใช้พ่น
อืมอืม อ๋อพ่นได้เนาะ
สูตรสองกับสูตรสูตรสี่พ่นพ่นข้างบนได้ พ่นไปเลย
อาจารย์
อันนี้อันนี้ผสมกันเสร็จแล้วพ่นข้างบนได้เลย
อ๋อสองกับสี่ผสมกันพ่นใช่ไหม
เออ
อาจารย์ผมอยาก ยังไม่เข้าใจ ชีวิตของพืชเท่าไหร่นะ คือที่ที่ผมเขาเขาฟังฟังมาเนี่ยพืชเนี่ยกินอาหารทางใบกับทางรากใช่ไหม
คืออย่างนี้ เอ่อคนกินอาหารทางปาก
นะครับ
พืชกินอาหารทางราก
อือฮึ
ถ้าคนต้องให้น้ำเกลือเห็นไหม
อ่า
ถ้าพืชไม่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 ป่วยไม่อะไรเนี่ย
อือฮึ
ก็อย่าไป
อย่าไปให้อาหารทางใบ
อย่าไปให้อาหารทางใบ
เหมือนเป็นการฉีด
เออเออเออ
อืม แล้วที่เราสูดพ่นขึ้นไปสองกับสี่พ่นนี่เพื่ออะไรครับ
คือคือหนึ่ง ในน้ำหมักเรา
อือฮึ
มันจะมีเอนไซม์
อืม
กับ เอ่อสารปฏิชีวนะ
ครับ
นะซึ่งสามารถไปควบคุมโรค และแมลง
อ่าฮะ
ได้ ส่วนหนึ่ง
อือฮึ
นะอีกส่วนหนึ่งมันสามารถแอบสอบเข้าไปทางปากใบ
อืม
ก็เราก็รักไก่ไปเลย
ครับ อืม ก็คือว่าพืชไม่ได้เป็นโรคอะไรหรอกแต่แค่อยากให้ทางผิวหนังเขา
คือในเมื่อเรามีโอกาสอ่ะ
อือฮึครับ
ก็ใช่ไหม
อือฮึ คือเป็นเหมือนง่ายๆก็เหมือนเป็นการเสริมเข้าไป
เป็นการเสริมไง
อ่าฮะครับ โอเค ก็เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนครับอาจารย์
เอออ่ะโอเคอ่ะสำหรับสมาชิกทุกคนฮะวันนี้ก็ไม่มีอะไรเพราะว่า
นะ
หลายคนนะฮะพยายามบอกผมว่าอาจารย์ เออ เวลาอาจารย์สอนพูดไม่หมด จริงๆแล้วผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรถ้าพวกเราไม่ถาม ผมก็เลยถือโอกาสนี้ที่ทางกุ๊กเข้ามา อยากรู้ผมก็เชิญเข้ามาเหมือนคุณเสวตนะฮะเหมือนพี่เสวตเนี่ยผมก็เชิญเข้ามานั่งคุยตรงนี้แล้วก็อยากจะรู้อะไรอยากอะไรถามมา พอถามมาผมก็จะตอบ นะฮะ นะฮะแล้วเอาคำถามคำตอบพวกนี้ นะฮะ ถือว่าเป็นคลิปที่เอาไว้สอนพวกเรา นะฮะหรือแนะนำพวกเรา นะครับแล้วพวกเราก็ เอาไปพิจารณาเองว่าที่สอนที่แนะนำอยู่ถูกหรือผิดแล้วก็ไปใช้กัน นะครับ โอเคนะครับก็ ขอขอบคุณทุกคนครับอ่ะขอบใจมาก
สวัสดีครับครับผมขอบคุณอาจารย์ครับ
นะ ครับผม ครับผม